สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ LUN BERGER กันนะครับ ฮาลาลอาหารเครื่องดื่มนะครับ อยู่ที่บ้านหน้าทับนะครับ สี่แยกหน้าทับนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับที่ร้านว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ เบอร์เกอร์รันนะครับ ก็จะเป็นพวกเบอร์เกอร์นะครับ สเต็กนะครับ บรรยากาศในร้านนะครับ ก็มี ที่ ล้างมือนะครับ แล้วก็ที่ตรวจวัดอุณหภูมินะครับ ใส่แมสมาทุกคนนะครับ มาถึงก็ล้างมือด้วยเจลล้างมือแล้วก็วัดอุณหภูมินะครับ นี่ครับบัง ฟัดนะครับ เจ้าของร้านนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศในร้านนะครับ LUN BERGER นะครับ บรรยากาศก็ เป็นแบบ Social Distancing นะครับ เว้นระยะห่างนะครับ ก็โต๊ะก็ไม่ได้ติดกันมากนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ นี่บริเวณเป็นบริเวณชง เครื่องดื่มนะครับ น้ำปั่น ชากาแฟ ร้อนเย็นนะครับ นี่นะครับ ปกติแล้วจะพาครอบครัวมากันบ่อยๆนะครับ ที่ LUN BERGER นะครับ นี่เป็นวันที่พาครอบครัวมาหาอะไรกินกันนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ทุ่มสองทุ่มนะครับ ก็เรามานั่งเล่นนั่งกินข้าวกินเบอร์เกอร์นะครับ กินสเต็กนะครับ ใครชอบแบบไหนอาหารแบบไหนก็สั่งได้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ วันนี้คนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ปกติจะมีคนเยอะนะครับ นี่นะครับเป็นน้องๆนะครับ แล้วก็ มะนะครับ พามากินข้าวกันนะครับ เป็นบรรยากาศแบบครอบครัวนะครับ สนุกสนานนะครับ เป็นแบบ Family นะครับ เมนูก็จะมีหลากหลากหลายให้เลือกนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็จะเป็นพวกเบอร์เกอร์ นักเก็ต เฟรนช์ฟรายอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ อาหารกินเล่นนะครับ แล้วก็อาหารเป็นแบบว่า ชุดใหญ่ เอ่อ พวก ข้าวหมกแพะอะไรพวกนี้ก็มีนะฮะ นี่นะครับส่วนมากจะเป็น อาหาร ที่คนมุสลิมอิสลามเราทานได้หมดเลยทุกอย่างนะครับ ฮาลาลนะครับ ร้านนี้เป็น อ่า ผ่านฮาลาลนะครับ นี่นะครับเป็นเมนูนะครับ มีเยอะนะครับ เป็นพวกเมนูเครื่องดื่มสลัดผัก ทานเล่นแล้วก็อาหารจานด่วนนะครับ เบอร์เกอร์ยักษ์ก็มีนะครับ ก็ส่วนมากยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็พวกเซเลบนะครับ ดารานะครับ มาเที่ยวกันเยอะนะฮะ มากินที่ LUN BERGER นะครับ หรือ เอ่อ แล้วก็มาเที่ยวบ้านแหลมโฮมสเตย์นะครับ เป็น เป็นโฮมสเตย์ที่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ไปนะครับ แต่ว่ากะว่าจะไปเที่ยวดูอยู่นะครับ มีรุ่นน้องเป็นคอยดูแลอยู่นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศในร้านนะครับ เป็นภาพวาดนะครับ ของบังลันหรือว่าบังฟัดนะครับ ภาพสวยๆนะครับ ไว้ถ่ายรูปนะครับ location ข้างๆนะครับ ปิดท้ายด้วยน้องอันดานะครับ